สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้เพียงอย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดราคา 2 บาทนะครับ คือในคลิปนี้จะพูดถึงเหรียญชนิดราคา 2 บาทนะครับ เป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ ด้านนี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ ส่วนด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ เหรียญ2 บาทรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ มีแบบที่เพิ่งค้นพบเจอแบบใหม่นะครับ แบบที่มีราคาแพงเหรียญละ 10,000 บาทเลยนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ซึ่งมีการพบเจอในเหรียญ2 บาทรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นะครับ แต่แบบเหรียญตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมนะครับ เป็นแบบปกตินะครับ ยังไม่มีราคานะครับ เพียงแต่ว่าผมนำมาให้ชมว่าเหรียญ2 บาทรุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 นั้น มีลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญที่มีราคาแพงนั้น เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชมนะครับ พร้อมกับเปรียบเทียบกับเหรียญที่เป็นแบบปกตินะครับ ชมภาพครับ เห็นไหมครับ ก็มาชมแบบที่มีราคาก่อนนะครับ ก็จะมีลักษณะนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นแบบเหรียญ2 บาท รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 แบบปกตินะครับ แต่ด้านหลังของเหรียญนะครับ เป็นแบบเหรียญที่ระลึกปีแห่งเทคโนโลยีสารสนเทศไทยนะครับ ปีพ.ศ. 2538 นะครับ ก็ให้เพื่อนๆชมตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นแบบปกตินะครับ แล้วก็ทางขวามือก็จะเป็นแบบที่ค้นพบแบบที่มีราคานะครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นที่นิยมนะครับ นักสะสมนั้น ต้องการหรือว่าตามหานะครับ เป็นเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่มีราคานะครับ ถ้าสภาพสวยๆนั้นว่ากันเหรียญละ 10,000 บาทเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตหน่อยนะครับ ถ้าว่ามีเหรียญ2 บาท รุ่นกาญจนาภิเษกปีพ.ศ. 2539 อยู่เยอะนะครับ ก็ลองพลิกดูด้านหลังสักนิดนะครับ